สวัสดีครับกับ channel ของสุดเด็ดนะฮะวันนี้ก็อัปเดต เรื่อง ตัวเดิมนะฮะ Aliexpress ที่เราขอเงินคืนเอาไว้ว่ามันใช้เวลานานขนาดไหนพอดีผมลืมไปเลย <laughs> มีน้องหลายท่านถามมาว่ามันใช้เวลานานขนาดไหนกว่าจะได้เงินคืนนะฮะก็เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันแต่ว่า ปกติแล้วถ้าบอกว่ามีการขอเงินคืนนี้ผมเคยขอเงินคืนมาก็สักพักนานแล้วพอสมควร มันก็ต้องเข้าไปเช็คในตัวแอปพลิเคชันนะในโทรศัพท์ที่เรา ใช้ บัตรวีซ่านั่นเองนะฮะถ้าบอกว่านั้นเขาก็จะไม่มีข้อมูลแจ้งอะไรมาถ้าตอนนี้ผมผมขอแจ้งเป็นอีเมลมากกว่านะฮะ ก็ต้องเข้าไปในที่ บัตรของเรานะฮะเช่นเราใช้บัตรอะไรก็เข้าไปที่นั่นแล้วก็ขอ statement นะฮะขอ statement ย้อนหลัง วันที่ เราต้องการจะดูในของเดือนนั้นอันนี้ผมก็เลยขอย้อนหลังไปไม่รู้ว่าเขาคืนมาวันไหนผมลืม <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนี่คือขอ statement ย้อนหลังไปเรียบร้อยแล้วนะมาไปดูกันที่หน้าจอ อ่ะ ผม capture หน้าจอแป๊บหนึ่ง โอเค อ่าเดี๋ยวเข้าไปที่ Aliexpress ก่อนนี่ใครยังนึกไม่ออกว่าผมขอคืนอันไหนบ้างนะฮะ เข้าไป Aliexpress อ่าดูคำสั่งซื้อของเรา อ่าอันนี้นะฮะ Order Detail คือที่สั่งกล่องสุ่มไปสามกล่องนะฮะ ก็อยู่ที่นี้ตั้งแต่วันที่หกนะฮะหก มกราคม Order Detail อ่าตอนนี้มีการ Refund เรียบร้อยแล้วนะฮะ ที่เคยเปิดเข้าไปดูมันก็ยังเหมือนเดิมอยู่ไม่ต่างกันนี่เขาจะจ่าย Refund ยอดกลับมาคือ ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง อันนี้ ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง และอีกอันหนึ่ง ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง นะฮะ ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง เดี๋ยวบวกกันเป็นเท่าไหร่ก่อน ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง บวก ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง บวก อะไรวะอีกอันหนึ่ง ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง เหรอ สุดท้าย ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง บวกจุด เก้าหนึ่ง เท่ากับ สิบเอ็ดจุดหนึ่งสาม นะ สิบเอ็ดจุดหนึ่งสาม อันนี้คือเป็นเงินดอลลาร์เนาะโอเคที่ เขาคืนมาเป็นเงินดอลลาร์เพราะว่ารู้สึกว่าตอนนั้นมันจะมีส่วนลดนะฮะส่วนลดของ Aliexpress อ่ะ มันก็เลยได้ราคานี้จริงๆราคามาสูงกว่านี้นิดนึงนะฮะ ใช้ใช้โค้ดส่วนลดไป โอเคอันนี้เข้าใจละ เดี๋ยวเราไปที่อีเมลแล้วกันนะฮะ ที่ขอ statement ย้อนหลังเอาไว้เดี๋ยวมาดูกันว่ามันเข้าวันไหน <laughs> ผมลืมไปเลยลืมลืมไปพักใหญ่ อันนี้คือคือขออีเมลขอ statement ไปเรียบร้อย อ่านี่ของวันที่หนึ่ง ไปดูของวันที่หนึ่ง มันไม่เรียงกันเลยเนาะอีเมลเนี่ย โอเค อ่าวันที่หนึ่งที่เราจ่ายเข้าไปนะฮะ หกเดือนหนึ่งอยู่นี้ฮะจ่ายไปลอนดอน สิบเอ็ดจุดหนึ่งสาม ยอดเดียวกันไหม สิบเอ็ดจุดหนึ่งสาม นี่ยอดเดียวกัน โอเค ยอดเดียวกันแต่ว่าตอนนั้นค่าเงินมันก็เลยทำให้เป็น สามร้อยแปดสิบ บาทจุดเก้าหนึ่งนะฮะก็คือเขาหักเราไป สามร้อยแปดสิบ บาทจุดเก้าหนึ่ง นะ เดี๋ยวมาดูวันอื่นอ่านี่เดือนหนึ่งผมว่าเขาบอกว่าใช้เวลาหนึ่งเดือนมันก็น่าจะ เป็นของเดือนสองแค่นั้นละมั้ง มีเดือนสองกับเดือนสามเดี๋ยวลองเปิดเข้าไปเดือนสองก่อนอ่าเป็นยังไง อ่าเดือนสองยังยังไม่มียังไม่มียอดเข้ามานะฮะอันนี้ของเดือนสองถึงเดือนสาม ยี่สิบห้าเดือนสองถึงสิบสี่เดือนสามยังไม่มี อ่าอีกเดี๋ยวนึง อ่าของเดือนสามแล้วกัน เดือนสาม อ่าตอนนี้มียอดกลับมาแล้วนะฮะยอด ยอดจากเอ่อเป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดนะฮะยี่สิบเจ็ด เดือนสอง แล้วก็ยี่สิบแปดเดือนสอง ยี่สิบเจ็ดเดือนสองและยี่สิบเจ็ดเดือนสองมาสองยอดอ่าเดี๋ยวดูก่อนว่ายอดมันเท่ากันไหม ก็เป็น อ่ายอดเท่ากันใน ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง แต่ตอนนั้นค่าเงินมันน่าจะ อืมไม่คงที่เท่าไหร่นะที่ได้คืนมาก็คือมันต้องตามค่าเงิน ดอลลาร์นะฮะ เออ ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง มันได้แค่ หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดเจ็ดเก้า เดี๋ยวดู หนึ่งร้อยหกสิบห้า จุดเจ็ดเก้า ตอนนั้น หาร ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง สามสิบสอง บาทตอนนั้นสามสิบสองบาทนะฮะ ค่าเงินมันสามสิบสองบาทมันก็เลยอ่าเดี๋ยวเราลองบวกกันดู ตอนนั้นเราจ่ายไปหก สามร้อยแปดสิบเนาะนะเป็น หนึ่งหกห้าจุดเจ็ดเก้า บวก หนึ่งหกห้าจุดเจ็ดเก้า บวก ยี่สิบเก้าจุดห้าสอง อ่ะสามร้อยหกสิบเอ็ด สามร้อยหกสิบเอ็ดแต่จ่ายไปเท่าไหร่ เอ่อ สามร้อยแปดสิบอ่ะอ่าลบสามร้อยแปดสิบนะ สามร้อยแปดสิบกว่าๆนะ ขาดทุนไปสิบแปดบาท <laughs> เศร้าจัง โอเคก็ถือว่า ได้เงินคืนมาเรียบร้อยนะฮะประมาณหนึ่งเดือนแต่ว่าเราก็ต้องไปเช็คเอาที่ statement นะฮะ statement ของธนาคารที่เราจ่ายบัตรไปนะฮะมันก็จะอยู่ในยอดนั้นเพราะว่าของผมมันไม่ไม่ได้แจ้งกลับมาว่าว่ายังไงแต่ว่าผมรับข้อมูลทางอีเมลเท่านั้นนะฮะไม่ได้รับเป็นบิลที่เข้าที่บ้านนั่นเองก็โอเคสำหรับการขอเงินคืนไม่มีปัญหานะสำหรับ ท่านที่สอบถามมาว่าใช้เวลานานขนาดไหนก็หนึ่งเดือนนี่แหละประมาณหนึ่งเดือนแล้วก็ลองไปเช็คใน statement ดูแล้วกันว่ายอดเงินเข้าหรือยังถ้ายังไม่เข้ามีอะไรผิดพลาดก็เข้าไปเช็คที่อารีก่อนว่าเขาจะแจ้งว่าอะไรนะฮะอาจจะมีอยู่ในข้อความหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ ได้เงินคืนกลับมาได้ง่ายอันนี้ของผมมันจบแล้วเรียบร้อยนะฮะมีการ Refund เรียบร้อยแล้วมันเลยได้เงินคืนเข้ามาในระบบเรียบร้อยนะฮะในระบบบัตรเครดิตนะสำหรับท่านที่จ่ายในรูปแบบอื่นผมไม่แน่ใจจริงๆว่าเขาจะคืนมาแบบไหนนะฮะถ้าบอกว่าจ่ายเป็นแบบเอ่อหน้าเคาน์เตอร์อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเงินสดอะเราจะคืนไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะต้องลองถามอารีดูนะลองคุยกับเขาดูฮะมีหลายท่านที่จ่ายเป็นเงินแบบนั้นแล้วก็จริงๆถ่ายเป็นบัตรเครดิตก็จะทำให้เราแบบย้อนกลับมาได้ง่ายขึ้นนะฮะสำหรับ การคืนเงินนะแล้วก็พวก PayPal นี่ก็ได้เหมือนกันนะฮะแต่ก็เนี่ยมันอยู่ที่ค่าเงินนะปัจจุบันตอนนั้นถ้าบอกว่าตอนที่เราซื้อค่าเงินมันสูงกว่าตอนที่เราแลกกลับ มันก็จะได้ค่าเงินที่มันถูกลงเงินมันก็จะหายไปนิดนึงประมาณนั้นนะฮะโอเคของผมยอดมันเล็กน้อยอ่ะสามร้อยกว่าบาทนะมันก็ไม่ไม่ได้มีอะไรนะฮะแต่ว่าก็ได้เงินคืนก็โอเคของไม่ต้องส่งคืนด้วยไม่เสียเวลานะฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะสำหรับท่านที่ สอบสอบถามมาก็นี่ทำคลิปให้เรียบร้อยแล้วลืมไปนานเลย โอเคครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมครับสวัสดีครับ